มาส่องฟอร์มแฮร์รี่เคนร่าง Blue Lock กันหน่อยนะครับว่าจะเก่งสมกับค่าพลัง ร้อย หรือเปล่า เล่นไปแล้วนะครับ สิบแปด ตา จริง ๆ มันเป็นสไตล์สำหรับผมคิดว่ามันเล่นยากนะครับ เป็นสไตล์ Deep Lying Forward นะครับ เป็นกองหน้าที่ชอบลงมารับบอลต่ำสร้างสรรค์เกมนะครับ ไม่ได้รอจบสกอร์อยู่ในกรอบเขตโทษ สังเกตดูเลยนะครับว่าเคนอ่ะชอบลงมารับบอลต่ำแล้วก็ยืนต่ำกว่าลุงลุมนะ ขนาดที่ในแผนผมให้เคนยืนสูงกว่าลุงลุมแล้วนะ ถ้าจะเล่นเคนต้องเล่นแผน ซี เอฟ หน้าคู่นะครับ ถึงจะเหมาะเพราะว่าสไตล์ของมันยืน ซี เอฟ หน้าเดี่ยว หนึ่ง ตัวเนี่ยไม่ work เพราะว่า speed มันช้านะครับ ไม่มี skill หลบด้วยความคล่องตัวก็ไม่ได้ดีนะ และเป็นสไตล์ที่ไม่ได้รออยู่ในกรอบเขตโทษ เอาความรู้สึกของผมนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเล่นมา สิบแปด ตาเนี่ยรู้สึกว่ามันเฉยๆมากเลยนะ มีกองหน้าตัวอื่นที่เก่งกว่ามันเยอะเลยนะ จุดเด่นค่าพลังของมันก็คือหาช่องดีจบสกอร์คม แล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ มีความแข็งแกร่ง ยิงแรง แต่ว่าสไตล์ดันเป็น Deep Lying Right Forward นะครับ ซึ่งเป็นสไตล์ที่ไม่ได้รออยู่ในกรอบเขตโทษนะครับทำให้มันขัดกับจุดเด่นค่าพลังของมันเนาะทำให้จุดเด่นของมันอะดึงออกมาไม่สุดนะครับ โอกาสที่มันจะได้จบสกอร์บอกเลยว่าน้อยมาก แต่ว่าถ้ามันได้จบสกอร์บอกเลยว่าคมนะครับ แล้วก็ยิงแรงมากด้วย การที่จะ boost ให้พลังเคน ร้อย หรือว่านักเตะ Blue Lock ตัวอื่นๆ ต้องมีนักเตะเซต Blue Lock ในทีมอย่างน้อย สาม ตัวนะครับ booster ถึงจะทำงาน ไม่ต้องเอาลงตัวจริงก็ได้นะ เอาให้มาสำรองก็ได้ boost เหมือนกัน